Richmanshop no 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeeChilling ตอนนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Teamfight Tactics Set 12 ครับ ในเซิร์ฟเวอร์ PBE นะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะมีคลิปแนะนำทั้งหมด2 Augment นะครับ ที่ใช้ในการ combo กันได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับ โดย Augment แรกเนี่ยก็จะเป็น Augment Hero Augment ของ Galio นะครับ ที่มีชื่อว่า Deja Vu ครับ ซึ่งจะเป็น Augment ที่เราจะได้รับ Galio 1 ตัว และ Galio ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ จะเพิ่มระยะการโจมตีเป็น 3 ช่อง ได้รับ mana 15 หน่วย และพลังเวท 8 หน่วยต่อการโจมตีครับ และ skill เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 130% แต่จะไม่ stun แล้วก็สร้างความเสียหายแล้วอีกต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Galio เนี่ยในเซต 12 นี้นะครับเป็นตัวแท้งนะ แล้วก็ยังเป็นตัว CC ชั้นดีด้วย แต่พอเราได้ augment นี้ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนจาก Galio เป็นเดจ้าครับ ซึ่งเดจ้าในที่นี้ก็คือเป็นมังกรใน TFT เซต7ชุดดากอนแลนด์นั่นเองครับทำให้แบบเหมือนเราย้อนวันวานได้กลับไปเล่นเซตมังกรเลยทีเดียวครับ มันมากๆเลย ซึ่งเราจะใช้ Hero Augment นี้นะครับ combo กับ Augment ที่มีชื่อว่า Anger Issue ครับ ซึ่งจะเป็น Augment ที่มีคุณสมบัติก็คือไอเทมสมบูรณ์ทั้งหมดของเรานะครับ ทั้งตอนนี้แล้วก็ในอนาคตนะ จะถูกแปลงเป็นไอเทมกุนซูครับ ซึ่งไอเทมนี้เนี่ยก็จะให้เกราะและก็ต้านทานเวทด้วยอีก 30 หน่วยครับ อีกทั้งทุกๆการ stack 2 ครั้งของไอเทมนี้นะครับ ก็จะมอบพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทเพิ่มขึ้น 1%ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งทำให้ combo ได้ดีมากๆเลยกับ Augment Deja Vu ของ Galio เมื่อกี้เนอะที่ผมได้อธิบายไปก็คือ Galio ตีปุ๊บก็ได้รับผล stack ต่อการโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ได้รับเวทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วย พอ combo กับกุนซูนี้ต่ออีก ตีเร็วอีก ก็ได้ stack ขึ้นเรื่อยๆ อีกนั่นเองครับทำให้เป็น combo augment ที่ดีมากๆเลยนั่นเองครับ มันจะจัดเลยนะ ผมเลยเอาคลิปนี้มาฝากครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปแนะนำ augment trait ต่างๆของ TFT Set 12 อีกนะครับ ถ้ากดแล้วเราไปดูต่อกันได้เลย และมาแล้วครับ TFT Set 12 ในเซิร์ฟเวอร์ PBE กันต่อครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ มาครับ Go Opener อุ้ยอันนี้เล่นง่ายๆ ขอไอเทมที่จะได้ Best in Slot ก่อนนะ เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ จะเรียกว่าเล่นไม่ค่อยเป็น เล่นไม่เป็นเลยเนี่ยตอนนี้ Knowledge เป็นศูนย์ค่อยๆเล่นไปนะครับทำความเข้าใจนะ เดี๋ยวเราน่าจะดูดีขึ้นเรื่อยๆ มา โอเค ลุยครับอีดากอนปะล่ะ นอมซี่รีโล ปิ้วปิ้วตัวแรกมาก็พร้อมออกอาละวาดเลยหรือเปล่า แลมโบ้ชูก้าขามีเราต้องเก็บไว้ตลอดนะ แค่เปิด2ก็ได้แล้วอะ น่าจะเป็นตัว opener ที่ดีอะเป็น comp ที่ค่อนข้างโอเค โครโน เจสชาร์ปชีเปอร์
Our future will be bright.
ลงเจดก่อนค่ะชาร์ปชีเตอร์ล่ะ เวอร์ติคอลอ่ะ ความที่เขาบอกว่ายากนักยากหนาลอง
Gotcha.
Here goes everything.
เนี่ยได้ชูก้าค่ะ อาร์เคนิสสกอร่า
Why so tense? Relax.
วอริเออร์ฟอร์สซีเรียนฟอร์สโครโน บิดแข้งแวนการ์ด
Yes, that was a banana. <laughs> No one expects the banana.
ซันไฟ ไคริโออ่ะ ชีดวิอันนี้ก็ดี แต่ว่า Galio ไงล่ะ มาและเว้ย Galio ตีไกลอ่ะ Galio เป็นอะไรอ่ะ แวนการ์ด พอร์ทัล เซตอัพ
Powering up.
เซตยืนหน้าก่อน
The magic calls to me.
Galio ตัว2 บาทนะทุกคน โอเค พอร์ทัล ก็คือเล่น Portal Vertical ใช่ไหม ได้อาเมน Galio แล้วก็โลเวล6 Galio แล้วก็ยัด Galio แล้วก็เมดมาครับ Galio ตีไกล โตจิน Galio เดจ้า ชนะ เปล่าบุ้งบุ้งบุ้งหรือเราเล่นแวนการ์ด vertical วะ แล้วยัด portal ไปนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
The magic calls to me.
แวนการ์ด3 portal โซน
Just leave magic everywhere!
เจ๊จริงๆมันไม่ใช่ตัวแท้งนะทุกคนแต่มัน2ดาวไงผมเลยใส่ไปก่อน get ปะมีตัวใครบ้างผมจำไม่ค่อยได้นะ เราเล่นอันนี้ vertical ไปก่อน ค่อยๆเรียนรู้ทุกคน portal คือนะครับ วัตถุสมิติอื่นจากลอยออกมาเพื่อช่วยเหลือพันธมิตร แล้วเข้าขัดขวางศัตรู แห่ไหมเนี่ย เดียวเองมันไม่ถึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ พี่อัพว่ะ
Magic goes in, might comes out.
แล้ว2ดาวตรงนี้อะใครไหวอะเราเล่น vertical ไหม1 2 3 4 5 6 7 8หา2อันเล่นแค่6ถูกปะเล่นแค่6แล้วก็ที่เหลือยัดอะไรไป something ไลท์ อตัวไม่รู้ยิ้มสวยๆทาริกโอเค แล้วก็โอเค ได้ว่ากัน เล่น7เล่น6ตัวมิติขนาดกลาง นี่แหละเล่นอย่างเงี้ยแหละ กันเบดไงกุนซูกันเบดคลาสสิกจัดธนูดาบหรือโชจินวะผมว่ากุนซูกันเบดน่าจะเก่ง โอเคเอามาก่อนเอลโอ3ช่องจะได้รับโบนัสมานาและพลังเวทเหมือนเดจ้า เป็นเดจ้าเด็ก มีโอกาสให้สิ่งที่ได้หนึ่งทองตามจำนวนคอย โอ้โห มีอะไรใส่อะไรนี่ใส่อะไรสกอร่า
Why so tense? Relax.
ไปครับความนี้แหละครับ Galio เป็น mage อะเพราะว่าไงเราก็ต้องใส่ mage ถูกปะเพราะเรามี mage ไหม มีตัวอะไรเป็น mage ไหมไม่มีเนาะ แต่เราเล่น8ได้ แต่เหมือนเล่น8ไม่ได้เก่งนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ carry สายเวท
Magic coming at you.
มีฟิโอล่านะ mage เราใส่ตัวอะไรก่อนได้ ใส่แม่ง Vanguard เราค่อยเปลี่ยนครับเป็นไทม์เคน Vanguard เราเปลี่ยนเป็นไทม์เคน1ตัวพอได้อันนี้มา ก็ใส่บวก1ได้ ก็คือ stat mage value ยังไงก็ต้องมี mage เพราะไม่มีอ่อน โอเค มึงควรวางแบบเนี้ย วางใกล้ๆประตูตรงนี้น่าจะเก่งเคบอร์ดนี้แล้วก็ยัด mage รัวๆ mage เวก้า โซลกา ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่8ว่ะ โทจิน มานา90โชจินกันเบดเนี่ย เพราะยังไงก็ต้องโชกินกันเบดก่อน โชจินกันเบด โอเค
Magic goes in, might come.
เหมือน Ascension ปะ
The dragon.
ตัวไหนเก่งกว่ากันวะเนี่ย แทงสายเวททั้งคู่เลย ไปครับสโลโลเลเวล6นะครับ กีหนึ่งอาร์ตแองปะล่ะ อักแองกุนซู อาจจะอักแองมั้งเนี่ย อักแองเอากุนซูผมว่าได้หมดเลย มาครับมา โลโล ต่อไปเดี๋ยวเราใส่เวทนะเราใส่เวท เลดบัฟกุนซูเนี่ยได้ไอเทมเลย อุ้ย เปลี่ยนทุกอย่างเป็นกุนซูจะถูกแปลงกุนซูที่มอบเกาะและต้านทานเวทอีกทั้ง stack support golem คอนเทนต์ปะล่ะ เนี่ยคอนเทนต์อิซู
The dragon nears.
ไปครับพลังกุนซูอ่ะมั่วหมดแล้วไอเทม <laughs> เน้นมัน แต่ว่า frontline ต้องเอาแทงว่ะ อันนี้คือกุนซูมอบเกาะด้วยทุกคน ไปวูมวูม วูมวูมจริงมันเหมาะกับแบบเหมือนเราไม่มีไอเทมดีๆนะ เอาว่ะ เดี๋ยวมันจะตายเหมือนมันจะตายตลอดเวลาเลยทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราค่อย roll นะค่อย roll นะเดี๋ยวเราต้องใส่ mage ว่ะไอเทมปีศาจ ขอชนะหน่อย Galio 3กุนซูอ่ะ วูมวูมเน้นคอนเทนต์น่ะปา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  มันคือขอแค่ frontline tank มั้งเนี่ยผมว่า ใส่ mage แล้ว ไอเทมอะไรก็ได้ตัวแพง ผมว่า stat ไม่แย่นะ โอเค mage มีอะไรบ้างนีล่า ได้รับเอฟเฟกต์น้อยๆแบบสุ่มไม่เอาไม่รู้มันคืออะไร
I eat magic!
ผมอยากรู้เราใส่2ตัวตัวที่ เป็นตัวแท้งไปก่อน ไปครับ ไอหมอนี่ก็ carry มา ทำอะไรแวลูอะ ทำ mage ไม่ได้ทำ portal ได้อย่างเดียว วู้ เดชาดากอนแลนด์ทุกคน <laughs> Galio กลายเป็นแล้ว เก่งมากครับ
The dragon nears.
These fiends just leave magic everywhere!
พีโอนะ ใกล้ แล้วใกล้แล้ว
Magic goes in,
mage คือเวกเหรออีกตัวหนึ่งคือที่อยากได้แทงก็คือเวกปะเวกคือตัวแทงอะ
Yeah.
แห่ไหมเนี่ย เฮ้ยขายผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ผมว่ามันต้องมี mage ครับมันจะบึ้มไปอีกแล้วเวกมันเป็นตัวแทงครับแทงใส่เวก
The dragon nears.
As you wish.
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน วันอ้อ
I came to chew bubblegum and kick butt. And I'm all out of butt. Ancient magic worm. I eat magic!
ยังไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยว mage มี mage ปะ
The magic! It comes to me!
โอเค มาโอเคเราอัพเวลแล้ว ไม่บอร์ดแบบนี้ก็ได้นะถูกปะเล่นบอร์ดแบบนี้ไปก่อน Extension เหรอไม่น่าปะ ไฮดีเพนนี้เริ่มต้นการต่อสู้ติดกัน จะได้รับความโจมตีโอ้ยผมว่าเรากุนซูอยู่แล้วอะ ที่แชมเปี้ยนพันนี้ถูกสังหารจิกชาติและสมบัติศัตรู4 วิอันนี้คือเท่ากับเราเจาะเกาะซึ่งเราไม่มีอยู่แล้วใช่ป่ะเจาะเกาะต่อทันเวทเราไม่มีทางมีสปาร์กกับชีตได้ ผมว่าวางหน้าแม่งเนี่ยแหละ หาล็อต ก็คือตัวตายแล้วก็ได้เทมดีๆ เฮ้ย โดนลุมโดนลุม เอาว่ะโคตรตึง <laughs> หาล็อตหาล็อตขอล็อตจัดล็อต จัดล็อตอีกโซกูด ที่เราเล่นบอร์ดนี้ก็ได้เนี่ยผมว่าไม่ต้องแบบ ไปเล่นอะไรแบบแปลกๆ หาล็อต ล็อตออเนี่ยมันไม่มีแทงเว้ย แต่กุนซูมันสแต็กแบบปีศาจจัดนะ โอเค โอ้บอร์ดแบบนี้ไม่แย่เล่นแค่3ยังได้เลยนะแต่เดี๋ยวดูก่อนถ้าเราแบบเราอัพอันนี้มาแล้วด้วยมันเหมาะเล่น vertical ก็ต่อเมื่อเราได้นี่มั้งแต่เราต้องเก็บอันนี้ไว้ก่อนถูกปะอันนี้เราเอาล็อต ถูกแล้วครับถูกหลักมาตรฐาน ISO 6ไปแล้ว ตัวอะไรก็ได้เฮ้ยเราเล่นนอม ฮันนี่แมนเซอร์ได้อีก สุ่มร้านค้าที่มี74ทองใช้ตรงนี้4บาท แฮร์รี่รอ เอาไหม4ไม่ต้องนะผมว่าไม่ต้องผมว่าเราเปลี่ยนนี้ได้ว่ะถ้าเรายัดเจสถูกป่ะ เดี๋ยวค่อยคิดว่ะผมมันคิดไม่ออกเหมือนกันว่า แต่เราน่าจะมัด frontline สุดๆนะ ดูดิ ขึ้นเวลไหมชนะเวลนี้ได้ ฟาสให้ได้ค่อยว่ากันถ้าออกก็เล่นให้อ่ะมาแค่นั้นเลย อีที จัดดูอิด
Playtime's never over.
อีคอน1บาทเฟรกถูกปะ โอ้ยผมลืมมันต้อง6ตลอดเลยชิบหายแล้ว โอ้แพ้มาเนิร์บอร์ดไปนี่ชาร์คิปเปอร์หายดิบปะ อันนี้เล่นอันนี้ครับโอ้โหน่าจะแพ้นะเล่นพลาด โอ้ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ เก่งครับ <laughs> ผมรู้ว่ามัน ต้อง6โอเคแต่เราไม่น่าโลนะทุกคนเราไปโล9นะอันนี้เราเอาสเปดเราได้5แล้วก็6มือใหม่หัดขับ ไป9ไม่ได้ไป9ไม่ได้ พูดได้ล็อต
I came to chew bubblegum and kick butt, and I'm
แชมเปี้ยน 1ตัวที่สวมใส่เทม3ชิ้นจะได้รับพลังชีวิต300 6แล้วแต่เก่งไหมไม่รู้นะ บอร์ดนี้อะ6เป็นอะไรครับ โอ้โล่เยอะขึ้นถูกปะ แต่เราอาจจะผสมแบบมันโอ๊ย เดี๋ยว แปลกๆ โอ้ยโดนซีซี โอ้นิดเดียวเอง โอ้ยแพ้เป็นแล้วฟ้าเลยปะล่ะฟ้าเลยปะล่ะ
This place is so getting Hera.
เราไปฟาส55เนาะเราคิดดูว่าจะใส่อะไรแครี่ หรือจริงๆเราต้อง balance เอสเรียล ไปเป็นของแท้งสักตัวว่ะ อันนี้เหมือนเราไม่มีของแท้ง แต่มี stack กุนซู แบบปีศาจให้เอสเรียลแทน มันชนะแบบนิดๆหน่อยๆตลอดเลยไม่เดี๋ยวเรื่องเราเยอะจัดนะพอเท่า8อะหลำๆ
The old magic may ne'er be quenched.
2ช่อง อัญเชิญฝูงค้างคาว8ตัว เฮ้ยใส่แว่นก่อน เวลหน้าเราอัพแล้วเวลหน้าเราอัพแล้วเราย้ายของเอสเรียวจริงเมื่อกี้น่าจะ ค่อยรีเมคว่ะ ไหวไหมอุ้ยคนนี้9แล้วทุกคน อย่าบอกนะ ที่สแปดอะ โอ้ ที่สแปดอะเดียว9อ่ะ เชื่อเขาขาดอันเดียวเนี่ยอย่า มีคือเกมอวยแล้ว นี่อะไรอ่ะไอผมไม่น่าใส่ถูกปะตัวแพงอย่างเดียว ต้องเดี๋ยวผมรีเมคเอสเรียวแล้วก็เปลี่ยนเป็น carry ตัวอื่น
You thought my magic evil.
Magic. I'll show you real magic.
Power changes everyone.
This is so fun! The old magic may ne'er be quenched.
นี่มั้งไม่รู้นะลองเล่นก่อน เทรดดีอยู่นะทุกคน ตอนไลน์ยืนไม่ได้วะ แต่นามีนี่โคตรจำเป็นเลยแม่งซีซีโกงที่ว่า คนอื่นเราไหวหมดนะ เล่นเวลดีไหมนี่พามเครนคนนี้น่ากลัวจัดว่ะเวล9แล้วด้วย เล่น6หรือเล่น8ครับ8ประตูมิติใหญ่ขึ้นแต่ผมว่าเล่น6อาจจะแคปแล้วอะ ดูดีกว่าเยอะเลย หาแวนการ์ด เป็นแวนการ์ดตัวเนี้ย ไม่ก็ใส่รีเจนคอมไม่ต้องใส่แวนการ์ดมันคิดอยู่ว่า ใส่อะไรดี แล้วไม่รู้ว่าบอร์ดไหนอุ้ย คือมันมาสุดได้แค่นี้วะไอ โอ้นิดเดียวตลอดเลยโคตรจัด เดี๋ยวผมลอง8ให้ดูครั้งหนึ่งดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันเก่งหรือเปล่านะ ครับ
Power changes every.
แต่ถ้าได้8ก็เอา8เป็นโลกอะคาริ ถ้า8เก่งค่อยว่ากัน
You're so funny, acting like magic hurts.
I only need time.
Sup? Hands off my meal! The old magic may ne'er be quenched.
Always learning, always seeking.
เมื่อกี้นะ เฮ้ย5คอร์สเหรอชิบหายแล้วไม่น่าใช่นะเมื่อกี้ หยุดเวลาด้วย ผมรู้สึกว่าบอร์ดเราเริ่มแพ้แล้ววะ มันจะแปลกยังไงวะ คาริกอะ เราโลข้ามปะเป็นไปได้ถูกปะเป็นไปได้ว่าเราโลข้ามน้องไปแล้ว อันนี้8แล้วนะ ไหวเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวนะ3 เมตรเอาเวกออกอะแพ้รัวๆเลยว่ะ เอาใหม่
Magic coming at you.
อ่ะ8แล้วอะถ้าแพ้ก็คือไม่รู้แล้วครับเรามีสแปดด้วยแสดงว่า8ไม่ได้เก่งนะอันนี้เล่นให้ดูนะครับ แต่เหมือนเราแบบเริ่มแพ้กระจุยกระจายแล้วอะ ผมว่ามันเป็นเพราะไอ้กุนซูเนี่ยแหละ <laughs> ที่ทำให้เราแบบไม่มีแพ้รัวๆแล้ว แต่ต้นเกมนี่เก่งจัดถูกปะเอาอะไรมาก็ไม่ได้ ผมว่าเอาไอ้พวกนี้ไปตายได้เลยเนี่ยพวกกระลงปงเนี่ย ลองอันนี้คือสุดสายนะครับ ไม่ใช่สุดสายสุดสาย8นะครับแล้วก็ Galio 3คุณซู มีเมดมี8โททอลมันไม่ได้เวอร์หรอวะ ที่ขนาดตัวปลอมผมยังจะแพ้เลยอะ18,000อะ Galio ทุกคน
Fancy a cup of tea? I warm the kettle.
โอ้ อะ ไม่รู้ละครับ แพ้ก็แพ้ครับแค่นั้น เดจ้า ได้เท่านี้หรือเปล่ามีเวล9เท่ากัน แค่8พอท่อนี่มันทำอะไรบ้างวะ เฮ้ยเรียกตัวอะไรมาช่วยอ่ะ โอ้นิดเดียว Galio carry Deaja Vu สรุปเลยนะครับสำหรับ Hero Augment Deja Vu นะครับแล้วก็ Augment Anger Issue เนี่ยเป็น Augment ที่ค่อนข้าง combo กันได้ดีมากๆเลยนะครับเล่นสนุกมันจะจัดเลยแต่จริงๆเนี่ย Galio อาจจะต้องไปเล่นกับ comp ที่เป็น frontline หนาๆหรือเปล่านะอันนี้ผมเล่นเป็น8 Portal ให้ดูนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเป็น8 Portal มี stat หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Happy Chill Day ครับสวัสดีครับ